กระซิบบอกเราขอนำเสนอรถกระบะเข้าไร่เข้าสวนนะคะ ไปบรรทุกได้เลยค่ะ มีคอกมาให้นะคะ แต่คอกยังไม่ได้ลงเล่มนะคะแต่มีไปให้ใช้กันแล้วนะคะ รถ Toyota Mighty X ค่ะ Mighty ปี 97 เกียร์ธรรมดานะคะ สภาพตามรูปเลยนะทุกท่าน สีไม่น่าเกลียดค่ะ บางชิ้นก็มีตำหนิ บางชิ้นก็สวยนะคะ ก็ไปตามสภาพตามราคากันค่ะ 65,000 บาท รถเกียร์ธรรมดากระจกขึ้นลงมือหมุนนะคะ พวงมาลัยเป็น power ค่ะ เครื่องดี แอร์มี พวงมาลัย power ครบนะคะ ช่วงล่างนะคะ คอกกับแหนบนี่ยังไม่ได้ลงเล่มนะคะทุกท่าน ต้องไปแจ้งลงเล่มต่างหากค่ะ เล่มทะเบียนขาดนะคะ ทะเบียนเพิ่งขาดทุกท่าน ขาดสดๆร้อนๆเลย รถอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะทุกท่าน 65,000 บาทตามสภาพ เอาไปใช้งานเข้าไร่เข้าสวนกันได้นะคะ ห้องเครื่องก็ยังมาแบบโอเคอยู่นะคะ ยังเครื่องเดิมๆอยู่ค่ะทุกท่าน สนใจนัดดูรถด้วยตนเองก่อนดีที่สุดนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะ สามารถเจรจาต่อรองราคาหน้างานกันได้นะคะ แต่นัดหมายไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนดีที่สุด แอดมินเองก็เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ